เปิดชีวิตอดีตตลกดัง แดนนี่ ศรีภิญโญ ผันตัวอยู่กลางทุ่ง ทำนาเลี้ยงครอบครัว ถือเป็นอีกหนึ่งดาราตลกคนดังที่ฝากผลงานไว้มากมาย สำหรับแดนนี่ ศรีภิญโญ แม้ช่วงหลังอาจหายหน้าหายตาไปจากวงการ จนหลายคนแอบบ่นคิดถึงกัน โดยหนุ่มแดนนี่ ศรีภิญโญไม่ได้หายไปไหน แต่ได้ผันตัวเองไปทำอาชีพที่ตัวเองใฝ่ฝัน ปัจจุบันแดนนี่ผันตัวเองมาสร้างความสุขและกิจการที่บ้าน พร้อมโปรเจกต์บ้านชายนาเอวาโซน กับบ้านชั้นเดียว พร้อมรถคลาสสิกสวยๆสะสมไว้หลายคัน พร้อมปลูกบ้านชั้นเดียวแบบเรียบง่าย และใช้ชีวิตทำนาหาเลี้ยงครอบครัว โดยหากดูใน IG ของหนุ่มแดนนี่นั้น ก็จะพบว่าชีวิตดูแสนจะมีความสุข โดยได้ขับรถไถปรับพื้นที่นา เพื่อเตรียมหว่านข้าวในทุ่ง พร้อมแคปชั่นว่า ช้าแต่ชัวร์ ปั่นนา ย่ำนา เพื่อเป็นการปรับสภาพหน้าดิน หลังจากนั้นหว่านเมล็ดพันธุ์ปอเทือง อีกประมาณ 2-3 สัปดาห์คงเหลืองอร่าม อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ ที่บ้านชายนาเอวาโซน โดยฝรั่งคันทรี แดนนี่ ศรีภิญโญ หากใครได้ดูชีวิตของหนุ่มแดนนี่แล้ว แสนจะมีความสุขมากมายกับครอบครัวสุดอบอุ่นจริงๆค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ